สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กันไม่ค่อยสบายนะคะ ค่ะ ไปตากฝนมาเนาะ จะพาทุกคนมาทำนะคะขนมกุยช่ายกระเทียมป่านะคะ ที่พี่กันไปเก็บมาเนาะ รสชาติทุกอย่าง ไม่แตกต่างอะไรกับขนมกุยช่ายบ้านเราเลย แต่วิธีทำยังไง มีวัตถุดิบอะไรบ้าง ตามพี่กันมาค่ะ Hi guys, I'm going to show you how to make appetizer wild garlic puzzle. So what you go in there for ingredient and how you make it. Let's get started. ใช้ไฟอ่อนนะคะเพื่อเจียวกระเทียมเนาะ น้ำมันลงไป ใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ ก็เจียวเข้าไปเรื่อยๆ ขออนุญาตเปิดพัดลมนะคะ คิดว่าก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะไม่ให้เขาเหลืองต่อไปนะคะ เพราะว่ามันเป็นยังมีความร้อนอยู่ในนี้เนาะ เราก็จบตรงนี้ก่อนเนาะ หอมจังเลย พักไว้ก่อนนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปทำไส้กันนะจ้า แล้วก็จะมาหั่นใบกระเทียมป่านะคะ หั่นประมาณนี้ นี่เลยจ้า ค่ะใส่เกลือนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ เบกกิ้งโซดานะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ที่ใส่เบกกิ้งโซดานะคะ จะได้ทำให้สีของเขาเนี่ยยังอยู่คงตัวเป็นสีเขียว สวยงามนะคะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ มันหอย 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ น้ำมันประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันพืชนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะเนาะ พี่กันจะเอานะคะ โอเค คลุกเคล้าให้เข้ากัน เดี๋ยวจะนวดเขานะคะ ให้มันสลดนิดนึงเนาะ แล้วเราก็จะพอนะคะ ให้เขานิ่ม ให้ใบเขานิ่มสักหน่อย แล้วเราก็จะพอ แล้วเราก็มาเริ่ม เอ้ย ไม่ใช่สิ พอเขานิ่มแล้วเราก็จะไปกรองน้ำเขาออกนะคะ เอาวางไว้บนกระชอนนะคะ ให้น้ำเขาออกให้สะเด็ดเลยนะคะ ถ้ามีน้ำนะคะ แป้งเขาจะแตกเนาะ เวลาเราห่ออ่ะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะมาใส่กระชอนไว้นะคะ ให้น้ำเขาหยดลงเลย ค่ะ เราก็จะไปพักไส้เขาไว้นะคะ แล้วก็จะไปทำแป้งกันค่ะ ค่ะ พี่กันก็จะใส่แป้งนะคะ แป้งข้าวเจ้า 190 กรัมนะคะ แป้งมัน 130 กรัมค่ะ ก็แป้งข้าวเหนียวนะคะ 10 กรัมค่ะ ส่วนน้ำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ส่วนน้ำพี่กันก็จะใช้ 1 ลิตรนะคะ เราใส่เข้าไปทีละน้อยเนาะ แล้วก็ไปทีละน้อย แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ค่ะ เมื่อแป้งละลายแล้วนะคะ เราก็จะใส่ น้ำมันพืชนะคะ พี่กันใส่ 100 ml นะคะ คนเข้าไปให้เข้ากันเลยจ้า ขอโทษนะคะ เสียงพี่กันเป็นหวัดค่ะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วเราจะมากวนแป้งเข้านะคะ ค่ะ เราก็จะกวนแป้งนะคะ ให้เขาเหนียวหนืดประมาณ 90% นะคะ ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ พี่กันก็พอใจแล้วนะคะ คิดว่าประมาณ 90% แล้วล่ะ ประมาณนี้ โอเคค่ะ เราก็จะพักให้เขาเย็นก่อนนะคะ ค่ะ เราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันนะคะ เพื่อนๆ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ 70 ml ค่ะ ซีอิ๊วดำ 2 ช้อนโต๊ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทราย 100 กรัมค่ะ พริกเราไว้ใส่ที่หลังนะคะ พอดีซีอิ๊วดำหมดแล้ว พี่กันก็ใส่น้ำคนลงไปนะคะ ประมาณ 50 ml ค่ะ เราก็จะคนค่ะ โอ้ ลืมไปค่ะ เกลือ 1 ช้อนชาค่ะ เราก็จะคนเขาให้น้ำตาลเขาละลายนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะจ๊ะ น้ำตาลก็ละลายแล้ว แล้วก็ไปพักให้เขาเย็น เมื่อพักเขาเย็นแล้วเราค่อยใส่น้ำไอ้พริกเนาะ สีมันจะได้สดใสนะคะ ถ้าใส่ตอนนี้พริกเขาจะดำเนาะ โอเคค่ะ เราไปทำขั้นตอนตอนต่อไปจ้า ได้แผ่นประมาณนี้ ใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ห่อแบบไหนก็ได้ ตามใจฉัน ตามใจเรานะคะ พี่แคนก็จะห่ออย่างนี้ จับจีบไม่เก่งค่ะ จับจีบไม่เก่ง จะห่อได้ประมาณนี้ นี่ค่ะ ค่ะเราก็จะนึ่งนะคะ เอาแค่ 5 นาทีนะคะ อย่านึ่งมากกว่านี้นะคะ นานกว่านี้เดี๋ยวเพราะว่าไส้เขาจะแตกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรากลับมากันค่ะ ค่ะนึ่งได้ 5 นาทีแล้วนะคะ พี่กันก็ปิดไฟเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะมาจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ จะโรยด้วยกระเทียมเจียวนะคะ หอมมากๆ มาชิมกันค่ะ มาชิมกันค่ะ หอมกระเทียมเจียวค่ะ ความเหนียวหนึบของแป้ง โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ว้าว มีอย่างนี้ตลอดปีคงจะดีนะคะ ต้นกระเทียมป่าเนี่ย ไม่ต้องไปพึ่ง ต้นกุยช่ายเลย อร่อยมากๆค่ะ ค่ะ น้ำจิ้มลงตัว แป้งเหนียวหนึบ อร่อยมากๆค่ะ อร่อย ค่ะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ Hi guys, if you like my content, please subscribe, like and share so you won't miss my next clips. Thank you for watching. Till next time. Bye for now.